โอเค บาโวพร้อมไหม โอเค ไปไปไปซ้าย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 ขวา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 ไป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 ข้างหน้าไปเลย ว้าวโอ้ย สวัสดีครับมันติบ็อกก่อนความหลากหลายกลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับเพื่อนๆผมมีอุปกรณ์ gadget ดีๆเนี่ยที่จะมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้ครับตรงนี้ก็คือเป็นหูฟังนะครับที่ทางจีนเนี่ยเขาส่งมาให้ผมทดสอบนะครับเพื่อนๆมีชื่อยี่ห้อว่า FiFine Ampligame H6 ครับเนี่ยเพื่อนๆตัวนี้เลยนะครับหรือที่ผมสวมใส่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ต้องบอกก่อนว่าหูฟังตัวนี้ใช้กับอุปกรณ์อะไรได้บ้างใช่ไหมครับก็จะมีตัวPC เครื่อง Mac แล้วก็ playstation 4 นะครับซึ่ง ลักษณะของตัวกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับภายในกล่องนะครับก็จะมีแค่ตัวหูฟังและก็คู่มือแบบนี้เท่านั้นนะครับ สำหรับหูฟัง FiFine H6 รุ่นนี้นะครับบอกเลยว่าวัสดุเนี่ยทำออกมาได้ดีเลยนะครับอย่างพลาสติกเนี่ยก็จะเป็น ABS ที่ค่อนข้างเป็นเกรดดีนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นลักษณะแบบหนังเทียมแต่ว่าเป็นหนังเทียมที่เกรดคุณภาพค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวนะครับสำหรับตรงหูทั้งสองข้างนะครับจะมีไฟแสดงผลแบบ RGB หรือ Red Green Blue นะครับตรงนี้สวยงามมากๆนะครับตรงนี้เป็นก้านไมค์นะครับไมค์เป็นแบบคอนเดนเซอร์จะมีไฟโชว์สถานะให้เราดูด้วยนะครับตรงนี้เป็นสกรีนของ FiFine วัสดุโครงสร้างภายในจะเป็นโลหะนะครับมีความยืดหยุ่นสูง สำหรับในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนรีโมทควบคุมนะครับตรงนี้ก็จะมีการเพิ่มเสียงและลดเสียงนะครับส่วนตรงกลางตรงนี้นะครับเราต้องการให้เป็นเสียง surround 7.1 ก็กดเพิ่มได้เลยครับก็จะเป็นเสียง surround แบบวาร์ปมาเลยนะครับส่วนด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะเป็น Equalizer Mode นะครับจะเป็นฟังเพลงเล่นเกมดูหนังเราสามารถเลือกตามที่เราต้องการในโหมดต่างๆได้เลยนะครับ ส่วนตรงด้านนี้นะครับก็จะเป็นการมิวเสียงหมายถึงว่าเวลาเราพูดอยู่เวลาใหม่ๆเนี่ยเราต้องการปิดเสียงเนี่ยก็ปิดขึ้นไปได้เลยนะครับ สำหรับพอร์ตต่อการใช้งานนะครับก็จะเป็น USB แบบนี้นะครับ ผมเองก็ได้ไปทดสอบเสียง 7.1 ใน YouTube ดูนะครับบอกได้ว่าเสียงเนี่ยมาครบนะครับตรงนี้เพื่อนๆต้องลองทดสอบกันดูนะครับแต่บอกเลยว่าโอ้โหประทับใจมากครับ สำหรับการใช้งานจริงๆนะครับที่ผมทดสอบการใช้งานเนี่ยเวลาผมเล่นเกมไปสักระยะหนึ่งเนี่ยผมจะรู้สึกว่าเหมือนกับปวดหูเหตุผลเพราะว่าไม่ใช่เรื่องเสียงนะครับแต่ว่าไอ้หูที่มันหนีบเราเนี่ยมันแน่นมากนะครับเวลาหนีบปุ๊บเนี่ยเสียงภายนอกเนี่ยแทบไม่มีเข้าไปเลยนะครับตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะวัยผมหรือเปล่านะครับที่เวลาใส่เล่นเกมนานๆแล้วเนี่ยมันไม่เหมือนเมื่อก่อนมันรู้สึกแบบนี้นะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยผมเองรู้สึกพอใจกับเสียงนะครับเพราะเสียงที่ออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดต่างๆโหมดเล่นเกมฟังเพลงดูหนังเนี่ยเขาแยกกันได้อย่างชัดเจนนะครับยิ่งเรากดตรง surround ที่เป็น 7.1 แล้วเนี่ยโหเสียงมันแบบว่า วาร์ปมาเลยครับ หูฟังแบบนี้กับราคาประมาณ 2,000 กว่าบาท ผมว่าโอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะทดสอบหูฟังนะครับ โดยการเล่นกับเครื่อง PS4 นะครับ ให้เพื่อนได้ดูกันว่าเสียงเนี่ยมันออกมาเป็นแบบไหนอย่างไร แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าคุณภาพเสียงเนี่ยอาจจะไม่เท่ากับความรู้สึกที่ผมเล่นเองจริงๆนะครับ แต่ตรงนี้เพื่อนๆลองดูกันแล้วกันนะครับ การที่จะต่อ PS4 ได้เนี่ยเราต้องตั้งค่าในเครื่อง PS4 ก่อนนะครับ อันดับแรกเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปที่อุปกรณ์ แล้วก็อุปกรณ์เสียง ส่งสัญญาณไปยังหูฟัง เลือกทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไมค์ตัว7 Lim นะครับ ใส่เข้าไปในหูฟังนะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็จะได้ยินเสียงเหมือนที่ผมเล่นเกมนะครับ ว่าเสียงเนี่ยมันออกมาเป็นคุณภาพแบบไหนเนี่ย เดี๋ยวลองรับฟังดูกันแล้วกันนะครับ
This Mexican organization,
โอเค4 กิโลแป๊บนึง
this Latin organization believes, as I do, that human beings are caretakers of our earth.
I got eyes on some kind of mine. It's cartel run.
My gold mine's never.
Hold on.
ลงเลยลง
You're in trouble. Get down. Ah, shit. We've been spotted.
เฮ้ยเดี๋ยวนะวะเปลี่ยนปืนก่อนเว้ย เอาไฟลุก สวยแล้ว สวยแล้ว
We're made. Hang back. They see you. Fuck. Engage. No, take cover. Their LT's making a run for it.
เพื่อนๆก็คงเห็นการใช้งานกันไปเรียบร้อยใช่ไหมครับสำหรับตัวหูฟัง H6 ตัวนี้ว่าเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ ถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ต้องลองหาดูนะครับ อาจจะมีใน Shopee หรือ Lazada นะครับ ตรงนี้ต้องลองดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมหากผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง Multibox นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำงานเล็กๆของผมด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ เมื่อยมากเลยครับเพื่อนๆเนี่ยต้องย่อตัวอย่างเงี้ยดูดิโอ้โห โอ้ยเมื่อยมากๆ อ๋อมีแมวโผล่ด้วยเฮ้ยเขาขอบขึ้นมันกันอยู่โผล่ไปได้ไง เข้ามา เข้ามา Multi Box